สวัสดีชาว Residence Massacre ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามในการปลดล็อกหมวกทั้งหมดในเกมนี้นะครับว่าเราต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยครับผม สำหรับมงกุฏทั้ง 4 อันนะครับจะปลดล็อกเมื่อเราเอาชนะเจ้าผีได้ทั้งหมด 10 25 50 และ 100 ครั้งตามลำดับนี้เลยนะครับ ส่วนเจ้าดาบหักเนี่ยนะครับอันนี้จะปลดล็อกเมื่อเราได้เหรียญตา Sole Survivor นะครับหรือเงื่อนไขคือเราต้องเป็นผู้อยู่รอดคนสุดท้ายในตี้ 4 คนนะครับแต่ผมก็งงว่าทำไมผมถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าคลิปที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยผมก็รอดเป็นคนสุดท้ายนะและเพื่อนผมก็ตายหมดเลย ต่อมาครับผมเป็นหมวกโคล่านะครับผมเราจะได้รับเมื่อเราได้รับเหรียญตา Soda Enthusiast นะครับผมเงื่อนไขคือเราต้องกินน้ำโคล่าใน map จำนวน 3 กระป๋องนะครับโดยจะต้องมีผู้เล่นในห้อง 4 คนนะครับถึงจะมีโคล่าเพียงพอสำหรับในการทำเหรียญตานี้นะครับซึ่งผมยังไม่มี ต่อไปครับหน้ากากอนามัยนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Asphyxia นะครับเงื่อนไขคือเราต้องตายโดยการขาดอากาศออกซิเจนนะครับผม ต่อมานะครับแว่นตา Nerd นะครับเราจะได้รับเมื่อเราได้รับเหรียญตา Spook นะครับผมเงื่อนไขคือผีจะต้องเข้ามาเห็นเราตอนเรานั่งดูกล้องอยู่นะครับแล้วเราก็จะได้รับเหรียญนี้ไปเลย ต่อไปเป็น Night Vision สีแดงนะครับเราจะได้รับเมื่อเราได้รับเหรียญตา Bloodstained Windows นะครับผมเงื่อนไขคือเราต้องเอาชนะโหมด Blood Moon ได้โดยหน้าต่างไม่แตกนะครับใครมีเพื่อนก็พากันไปลองตะลุยกันได้นะครับหรือหากใครโซโล่เนี่ยครับผมมีวิธีเล่นอยู่นะครับผมลองกดที่มุมขวาบนได้เลย หูฟังนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Technician นะครับหรือว่าเงื่อนไขก็คือเราต้องเป็นผู้ติดตั้งกล้องทั้งหมด 3 ตัวคนเดียวนะครับแล้วเราก็จะได้รับไปเลยจ้า Light Bulb นะครับหรือว่าหลอดไฟนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Electro Cut นะครับเงื่อนไขคือเราต้องจับสายไฟที่ช็อตด้วยมือเปล่านะครับผม เราต้องยอมเจ็บปวดเพื่อแลกกับเจ้าสิ่งนี้นะครับ Night Vision สีเขียวนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Shatterproof นะครับเงื่อนไขคือเราต้องชนะโหมดธรรมดาโดยหน้าต่างไม่พังนั่นเองนะครับซึ่งเทคนิคการเล่นก็จะคล้ายๆกับการปลดล็อก Night Vision สีแดงเลยนะครับ สายรัดหัวนินจานะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Escape Artist เงื่อนไขคือเราต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดหรือจุกจากเจ้าผีนะครับจนกว่ามันจะหายไปเองขอบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับผม มงกุฎกระดาษนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Survival นะครับเงื่อนไขก็ง่ายๆเลยคือเราต้องเอาชีวิตรอดในโหมดธรรมดาให้ได้จนถึง6โมงเช้านะครับ ต่อไปเป็นหัวกะโหลกนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Blood Moon นะครับผมเงื่อนไขคือเราต้องเอาชีวิตรอดจาก Blood Moon ให้ได้ถึงตอนเช้านะครับ สำหรับกิจกรรมฮาโลวีนจะมีหมวกอัปเดตใหม่มา 3 อันนั่นเองนะครับอย่างแรกก็คือหมวกฟักทองนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Pumpkin Smasher เงื่อนไขคือเราต้องทุบหรือทำลายฟักทองนะครับที่ตกแต่งอยู่ใน map ทั้งหมดนั่นเองนะครับ2นะครับหมวกแม่มดนะครับจะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Sweet Tooth นะครับผมเงื่อนไขคือเราต้องกินเยลลี่ข้าวโพดให้ครบ4อันนะครับโดยเยลลี่จะหน้าตาอย่างนี้นะครับ เยลลี่เนี่ยจะสุ่ม drop จากการพังฟักทองนะครับหรือว่า drop เมื่อเราสามารถเปิดไฟไล่ผีออกจากหน้าต่างได้นะครับถ้าเราออกไปที่หน้าต่างในจุดที่ผีมาเนี่ยเราก็จะเห็นเยลลี่ drop อยู่ ส่วนอันสุดท้ายคือหมวกเครื่องดื่มแม่มดนะครับ จะได้เมื่อเราได้รับเหรียญตา Brew Enjoyer เงื่อนไขคือเราต้องกินน้ำโคล่าแม่มดจำนวน 3 กระป๋องนะครับ โดยเครื่องดื่มแม่มดเนี่ยจะซ่อนอยู่ในฟักทองที่ตกแต่งอยู่ตามบ้านนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับในการปลดล็อกหมวกที่มีในเกมอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามีการอัปเดตอย่างไรนะครับ ผมจะมาทำให้ดูอีกแน่นอนนะครับซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจผมมากเลยนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ว่าเรามีอัปเดตอะไรหรือว่าผมจะไปเล่นแบบไหนอีกนะครับ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบาย
Bye.